ภาพของปลาเล็กๆตามทุ่งนาในภาคอีสานไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะ เพราะปุ๋ยเคมีมันทำลายระบบชีวิตทั้งหมดเลยครับระหว่างเส้นทางตามหาปราสาทบ้านโคกธาตุครับ นี่ครับ ทุ่งนา และเต่านาครับผมคิดว่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ว่าเต่านายังมีอยู่ เอ้ยที่กระดองมีปลิงอยู่เต็มเลยครับผมไม่จับแล้วตอนแรกว่าจะจับ โชคดีนะ โชคดีนะเต่า ไปตามหาปราสาทต่อดีกว่า ถามทางหมู่บ้านไม่มีใครรู้จัก ขับรถมาเนี่ยแล้วก็เจอคนเกี่ยวหญ้าครับคุณลุงเกี่ยวหญ้าบอกผม ว่ามันเคยมีปราสาทนะ ขออภัยเสียงเบาหน่อยนะเดี๋ยวถาม พี่คนนี้ก่อน เจอแล้วครับ นี่ไง ได้นะคนนี้พามาครับน้าชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่ประการแสนบุญมี
เอ้าเป็นผู้อาจารย์เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่โอ้ยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่หมู่
บ้านโคกปราสาท
บ้านโคกปราสาท
หมู่12
หมู่12
จระเข้มาก
จระเข้มาก
นี่ต้นตำรับมาจากบ้านผม ผมยังจะเอามากลับคืนก็เลยยังไม่ได้คุยกับคุณศิลป์
เดี๋ยว ก็แสดงว่ามีคนไปเอามาจากบ้านโคกปราสาท
ใช่
แล้วมากองไว้ที่นี่แสดงว่า
ก็ ใส่เกียนมาขายไปมาเหลือเยอะเต็มไปหมด
ที่นี่
อยู่โรงเรียนกับโรงเรียนจระเข้มากก็มี
แสดงว่าที่นี่ไม่ได้มีปราสาทแต่เป็นที่รับซื้อของคนมาซื้อ
มาใช่ ที่พัก เพราะไอ้หน้าผมที่ผมไอ้เมื่อกี้
ครับ
มันจะมีของโบราณเยอะถ้วยหม้อแหง
โอ้
เดี๋ยวเข้าไปดูด้วย
ขับไปดูแล้วครับ
อันนี้ผมก็จะว่าผมจะเอารถที่มาที่ไปไว้ที่บ้านให้กรมศิลป์อยู่ที่โคกปราสาทของผม ก็เลยยังไม่มีเวลา มาเจอ ตรงนี้มันเป็นเส้นทางพวกช่างเขาอยู่หนองนี่มันเป็นหนองนะหน้าผมเป็นหนอง
เดี๋ยวผู้ใหญ่มีแต่รอยอะไรแตกๆเต็มเลยแสดงว่าตรงนี้ก็เคยมีชุมชนมาก่อนนี่
ใช่
เนี่ยเครื่องเคลือบอ่ะ
ก็เป็น
เนี่ย
ที่พักช่างก็ที่ของผมเยอะแยะของโบราณที่ผมได้ อยู่วัดโคกปราสาท ผมมอบไปที่วัด ผมถมที่ถมอะไรเต็มไปหมดแถวนี้เต็มไปหมดเพราะที่พักก่อนจะขึ้นเขาพนมรุ้ง ที่เขาเอาแหล่งหินตัดมานะ ผมไม่รู้เขาดันออกไปตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ได้ดู2 ปีแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วอยู่โรงเรียนบ้าน ไอ้จระเข้มากเยอะ ก็ไปดูที่โรงเรียนจระเข้มาก
แล้วมันไปอยู่ในโรงเรียนได้ไงครับ
โอ้สมัยเมื่อก่อนคนแก่ใส่เกียนมาเนาะใส่ท่องเกียนมา แล้วก็เอามา จะส่งขายส่งอะไรก็ไม่รู้ สมัยผมเป็นเด็กเนาะไม่รู้
ครับ
เมื่อก่อนกองอยู่นี่ ไม่รู้เขาเอาไปไหน
เอาไปขายหรือเปล่าครับ
ฮะ
เอาไปขายหรือเปล่า
ไม่มีใครเอาขายหรอกไอ้ ชาวบ้านชาวไร่เขาไม่สนใจหรอก เขาไม่จะบูชาเขาบวงสรวงนะตรงนี้เขาบวงสรวงเขาเรียกว่าเป็นที่พักของช่างที่จะขึ้นเขาพนมรุ้ง ก็แสดงว่าเห็นแค่นี้แต่ว่าก้อนใหญ่ๆ ยังเหลือนะ อยู่นี่แหละแต่ไม่รู้เขาดันไปทางไหนเขาปลูกพึ่งปลูกอ้อย
แสดงว่าน่าจะมาอีกทีตอนฤดูแล้งก็ได้เนาะ
ใช่
ตอนที่อ้อยไม่มีแล้วเนาะ
ครับช่วงตัดช่วง มกราคมตัด แต่นี่แสดงว่าเขาเอา มาตั้งบวงสรวงแล้ว เจ้าของที่นี่เป็นลาย คนลายหน้าลาย อะไรเนาะของที่โน้นที่ว่าหาย
ครับ จะเข้าปราสาท
ใช่ แต่ว่าก้อนใหญ่ๆอยู่นู่นเต็มนะอยู่นั่นเต็มนี่ หลุมคกอะไรก็ไม่รู้
แท่นรางรูปเคารพ เทือกเขาสีน้ำเงินที่เห็นตรงนั้นอ่ะพนมรุ้งนะครับประมาณ5 กิโลเมตรจากตรงนี้ พี่น้องครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่บ้านโคกปราสาทหมู่12ครับตำบลจระเข้มากในการพาชมนี่ซากปราสาทโบราณครับ
อยากให้บูรณะ ปราสาทของผมนะ
ครับ
เพราะว่ากรมศิลป์ว่าจะบูรณะ แต่มันใครลองรอเป็น10 ปีแล้ว
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับวันนี้ครับ
ครับ
จาก ป่าละเมาะอันนู้นนะ แล้วการลำเลียงหินของช่างเมืองพนมรุ้งนะนี่เอามาลงที่นี่ใส่เรือไป อาจจะเป็นแพ หรือ การลอยหินด้วยทุ่นทางน้ำครับไปทางนี้แหละคลองปูน แล้วก็ไปที่จุด ตามในคลิปเส้นทางโขดหินพนมรุ้งนะครับ ทางมาปราสาทล่องหนนะ ตอนปี 2018 ผมมาถ่ายคลิป ยังเป็นถนนลูกรังครับไม่ได้เป็นทางโรยหินแบบนี้วันนี้มาชมปราสาทล่องหนอีกครั้ง แต่ตอนนี้ ปราสาทล่องหนจมน้ำแล้ว และเต็มไปด้วยซากกระจัดกระจายครับ เพราะว่า คูน้ำรอบปราสาทล่องหนครับ ถูกถมโดยการขุดลอกบารายครับ จมน้ำแล้วปราสาทล่องหนเนี่ย คนที่ชอบดูปราสาทนะถ้ามาเห็นปราสาทซากอันนี้นะจะรู้เลยสวยมาก ตอนสมบูรณ์สวยมาก ผมเพิ่งเคยเห็นปราสาทที่ใหญ่ถึงขนาดนี้และถูกทำลายได้ถึงขนาดนี้ก็อันนี้แหละ อันนี้แหละ พี่น้องวงกบกับหน้าต่างที่ใส่ลูกมะหวด เนี่ย วงกบฐานล่างขอบประตู แค่เห็นเท่านี้นะเขารู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่เฉพาะอาณาบริเวณปราสาทนะไม่รวมคูนะ ถูกใครบางคนทุบเล่นทุบเล่นๆยังไม่หยุดงัดพลิกไปพลิกมาเพื่อหาสมบัติ อันนี้ออกมาจากเมืองลับแลแล้วนะ นะครับพี่น้องกลุ่มศิลาแรงตามคันนาครับ ทางโน้นน่ะดำๆตรงนั้นนะครับที่บ่งบอกว่ากำแพงแก้วนะเนี่ย ตายล้อมไปถึงนู่นเลย ตอนนี้ปราสาทล่องหนจมน้ำแล้วอันนี้ผมมา นั่งเทียบให้ดูนะว่า หินทราย ที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกบประตูมันใหญ่ขนาดไหน แล้วก็เนี่ยมีแต่ ร่องรอยของการรื้อค้น น่าเสียดายสำหรับ คนที่เสียดาย คนที่ไม่เสียดายก็ไม่เสียดาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะมันเป็นวัฏวนวัฏสงสารทริป การพามา เยี่ยมชมซากปราสาทกลางทุ่งนาเมื่อกี้แล้วก็พามาดูว่าคาดว่ากลุ่มหินตรงนั้นน่ะก็ขโมยมาจากปราสาทนี้ เมื่อประมาณ ปีพ.ศ. 2520 ตามที่ผู้ใหญ่บ้านเราบอกแต่ว่าการขโมยหินปราสาทไปขายมันมีมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว มันมีมาตั้งแต่พ.ศ. 2513 เท่าที่หาข้อมูลมานะแล้วก็ ทำกันอย่างเอิกเกริกทริปการเยี่ยมชมและพาพี่น้องชมลานประมูลซื้อขายวัตถุโบราณและปราสาท ต่างๆ ที่บุรีรัมย์ในวันนี้ครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและอาจจะมีบางคนสงสัยว่าแล้วเทวรูป ต่างๆเทวรูปประโคนชัยที่ดังๆนะครับที่มีชื่อเสียงผมก็คาดว่าอาจจะเป็นลานนั้นก็ได้ อาจจะซื้อขายกันตรงนั้นแหละก่อนที่จะเดินทาง ขึ้นเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกา วันนี้ สวัสดีครับ นี่ไงบัวศิลปะเดียวกับ ฐานปราสาทปรางประธานพนมรุ้งเลย คาดการณ์กันว่ายุคพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็คือคริสตศตวรรษที่12ครับ แล้วตอนนี้ก็คือคริสตศตวรรษที่20ก็แสดงว่าพระเจ้าชัยวรมัน ผ่านมา800ปีแล้วถ้านับว่า ศิลปะแบบนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันก็ปราสาทหลังนี้ก็ประมาณ800ปีหรือมากกว่านั้นไปดู หินที่เขาเคลื่อนย้ายไปไว้ที่โรงเรียนบ้านจระเข้มากกันครับนี่ พญานาค อันนี้ก็ใช่ครับนี่ไง มาอยู่ที่โรงเรียน นี่ไงอันสวยๆมาอยู่นี่หมดแล้ว นี่ครับ เฮ้ย พี่น้องครับ อันที่ปูข้างล่างนี่ก็ใช่นี่ ปูไปทางเดินนี่ นี่ บัว อันเดียวกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลย บัวกลีบหงายครับเหมือนที่พนมรุ้งแล้วก็ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ อันนี้ถูกทุบจนเกลี้ยงครับเพื่อให้น้ำหนักเบา เหมือนกับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ครับพญานาค ยอดปราสาทครับตรงมุม นี่ครับ บัวยอดปราสาทครับที่อยู่ยอดสุดของปราสาท อยู่ที่นี่นี่เอง อันนี้น่าตกใจกว่านะ นี่ไง ศิลาแรงที่เป็นกำแพงของปราสาทกำแพงแก้วของปราสาท ตอนนี้เอามาเป็นที่นั่งเล่นครับ อยู่ในโรงเรียน ในยุคหนึ่งทุกคนต่างคิดว่าจะเอามันไปใช้ประโยชน์อะไรได้เพราะไม่ได้เห็นว่า มันมีค่าอะไรตรงไหนครับ เห็นนะ กลายเป็นอยู่ในชุดเดียวกับม้าหินอ่อนแล้ว